กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีเอซลาวเอฟซพังไทยและก็ต่างประเทศเนาะเะมื่อนี้มาอยู่ที่เมื่อนี้ก็มาอยู่ที่เฮือนมูเนาะที่พนกำลังปรับปรุงใหม่ในงบจำนวนหาแสนบาทเนาะ สิม่วงว่ามันลูลาสำได้แล้วกะใหญ่สำได้เนาะแต่ก่อนมันเป็นเฮือนเก่าอยู่นั่นแหละพันทุบเห็นไหมเนาะท่านผู้ชมเือนโมตอนนี้พ่นสางสำเร็จแล้วประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นาะเหลือแต่ตกแตง่งภายในแล้วก็เฮืออครัวรบานประตูท่านผู้ชม ở à đây mình mày young one. Bun cats a lac, no? Ban potu cats a lac. Oh, I'm lying, I'm lying, lưỡng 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 นี่แ bon ม bon si no. no. um. bon si no. si ่นบ่อนจอดรถเพิ่นเนาะบ่อนจอดรถใหญ่อ่าบ่ดนเพิ่นก็สิเอารถใหม่เนาะแต่ตอนนี้เพิ่นปรับปรุงปรับปรุงเฮือนเพิ่นเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มายเวียกเพิ่นมายเวียกเสียวเนาะเพิ่นสิตั้งเสาบอนเมียนเครื่องหลังบ้าน4ต้นเนาะนี่ตั้งเสา4ต้น ລັ່ງຊໍຊີຕົນເຊັດບ່ອນບ່ອນຈອດລົດຫຼືວ່າບ່ອນມ້ຽນເຄື່ອງຂອງເນາະເຄື່ອງຂອງຢູ່ທັງລັ່ງບ້ານດຕັງຢດນາະຂະໜດຈັງເມັດຄູນຈັງເມດເຮືນນບໃໝຈັງເມັດຄນຈັງມດ ซีมม่มตคูณแปดบะหกเนาะขนาดเพื่อนมันขนาดหกแมตคูณแปดแมตรเนานะเป็นช่องโมเดิร์นสองห้องนอนหนึ่งห้องนั่งแล้วกันหนึ่งเพื่อนอันนั้นห้องครัวนเนาะแล้วอันนั้นชิคาบุบังทางใน งบก็บประมาณ4,500บาทเนาะเพราะว่าเครื่องคองอุปกรณ์ที่อุปกรณ์เทียวซื้อนี่เป็นเพิ่นหลเป็นเงินบาทเนาะการทำาตีราคาเป็นเงินกรีบก็นค่อนข้างสูงเนะเนาะวอลเลตเงินก็ลอยละ600ห้าพันกีน 65, บอันนี้แม่นเฮือนครัวเนาะ ตอนนี้เิ่นเฮ็ดหอนขึนคัวแล้วนะทำทรงขึ้นครัวตกแต่งขึอนคั่วอันนี้ขึอนคั่วมาเบงห้องน้ำแบดนี้ห้องน้ำกวางควางดียังไ,ไ้ติดหัว,วตัวยังพ่ทันสำเร็จคือหลังนี้ก็สำเร็จไปแล้วเก้าสิบเปอร์ซนลือแต่ขึอนคัวแล้วก็ห้องน้ำ อันนี้มันทางในเด้อเนี่ยทางในงามลายท่านผู้ชมติดผดลมทางในมีกันขโมยเนาะคนใช้กันขโมยอันนี้ห้องนอนเขาจะอาจจะบริขาวเนาะเพราะว่า <c oughs> เป็นห้องนอนคนตอนนี้ก็เป็นห้องหนึ่งอีกอันนี้ก็ห้องนอนแต่ยังบริ ยังบ่ได้นอนเนาะเออทางในงามเพิ่นเฮ็ดระบบแพดานเนาะใส่ดอกไฟเครื่องเพิ่นเจอว่างามงามเพื่อนหลังนี่อันนี้มันอ่างลังมือเนาะ ลอ่งน้ำบนหลางถวยหรือว่าหลางบวงแตอว่ามาถ่ายคลิปมารีวิวบังเฮือนเฮือนเสียวเนาะผลมาใส่งบชีห้าห้าแสนกีบอะไรโอ้ยขอตัษ4ีห้าห้าแสนบาทเนาะถือว่า น่าจะชำเร็จงบประมาณห้าแสนบาทเนานะเป็นส่งมดันเด้อ่ะขอบใจผู้ที่เขาเบิงเนาะกระสิประมาณนี้เนะาะท่านผู้ชมแต่ต้นจนจบสบายดี